โอ้ชมพู่น้ำดอกไม้ครับครับสวัสดีครับคุณลุงไม่ทราบว่ากระชายดำนี่มีประโยชน์อะไรอย่างไรบ้างครับครับกระชายดำนะจะเห็นได้ว่าด้านในมันออกม่วงๆดำๆนะครับผมเขาจะเอาด้านในเนี่ยไปทำเป็นยาขับปัสสาวะครับขับลมแก้บิดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้โรคกระเพาะบำรุงร่างกาย แถมยังทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยด้วยครับผม พี่ครับสะเดามันทวารเนี่ยมันต่างจากสะเดาธรรมดายังไงครับ
ลักษณะดอกก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วว่าสะเดามันทวายเนี่ยดอกลักษณะดอกมันจะเป็นดอกสีขาวนะคะมันจะเป็นกลีบเล็กๆอยู่แต่ว่ามันจะมีความรสชาติของมันก็คือจะขม หนมน้อยมากถึงแบบว่าบางคนกินถ้าคนชอบกินขมก็คือจะรู้สึกไม่ขมเลย แล้วก็ มันจะเป็นเป็นพืชที่ทนแดดทนฝนทนแล้งทนน้ำท่วมได้ดีมากคือปลูกได้ทุกสภาพอ่ะสภาพแบบไหนก็คือปลูกขึ้นได้หมด
ครับแล้วมันใช้ทำประกอบอาหารหรือว่าใช้ในการทำอะไรกินอะไรได้อย่างไรบ้าง
ก็ประกอบอาหารคือทั่วไปค่ะสะเดาส่วนใหญ่เขาจะไปเอาเอาไปกินกับน้ำปลาหวานก็คือไปเผาไฟเรียกย่างไฟอะค่ะธรรมดาแล้วก็กินเป็นส่วนใหญ่แล้วก็บางทีก็เอาไปลวกไปจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสรรพคุณทางยาคือมีหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
อ๋อแล้วมันดอกนี่มันออกทั้งปีไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะมันจะออกเป็นช่วงๆไปค่ะ
อ๋อช่วงช่วงไหนครับ
ส่วนใหญ่มันจะออกถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเหมือนออกหน้านาค่ะหน้าทำนาหน้าฝนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อครับโอเคขอบคุณพี่มากครับ ครับและด้านนี้ก็เป็นถุงนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าถุงนี้มีความพิเศษอย่างไรเราไปถามผู้ให้คำตอบดีกว่าครับสวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่อะไรครับผม
สวัสดีค่ะชื่อจิรพรนามสกุลลีนะคะค่ะ
ครับถุงนี้มันมีความพิเศษอย่างไรครับ
ปัญหาหลักของเกษตรกรตอนนี้นะคะเราเราเน้นถึงการส่งออกก่อนนะคะ
ครับ ครับ
คือแมลงวันทองตัวหลักนะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือเรื่องของสารเคมีตกค้าง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาสองอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าสินค้านะคะ ไปถึงญี่ปุ่นหรืออเมริกานะคะ ก็จะโดนตีคืนทั้งหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นบริษัทชุนฟงนะคะก็เลยสร้าง ถุงห่อผลไม้ค่ะ
ครับโชว์โลโก้ได้ครับ
เทคโนโลยีตัวนี้นะคะจากประเทศไต้หวันนะคะ ก็ใช้กันประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะคะค่ะ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักหนึ่งนะคะ ถ้าสำหรับมะม่วงก็คือป้องกันแมลงวันทอง นะคะ ถ้าหลงเหลือไปถึงญี่ปุ่นแม้แต่ตัวเดียวสินค้าทั้งตู้คอนเทนเนอร์จะต้องถูกตีคืนทั้งหมด
ครับ
และที่สำคัญถ้าสารเคมีตกค้างนะคะ ก็โดนตีคืนทั้งหมดและโดนแบนด้วยห้ามส่งออกหลายๆปีเลย
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมากสำหรับผู้ส่งออกนะคะทีนี้สำหรับผู้บริโภคภายในก็เช่นกัน
ครับ อ่า
ถ้าเขารับประทานผลไม้นะคะ
ครับ
ที่มีสารพิษตกค้างนะคะ ก็เกิดอันตรายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ถุงห่อตัวนี้
ใช่ครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ภัยที่ร้ายแรงที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของโรคมะเร็งอ่าเพราะฉะนั้นต้องใช้ถุงห่อผลไม้ห่อเป็นการป้องกัน
ครับ
นะคะ ห่อตั้งแต่เล็กๆห่อบนต้น
อ๋อฮะ
ค่ะนะคะอ่าถ้าสำหรับมะม่วงนะคะ ตอนนี้เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของเมืองไทย
ครับ
นะคะ ก็คือส่งออกเวลาได้อันดับเรียกว่าอันดับต้นๆมีชื่อเสียงทั่วโลกนะคะห่อตั้งแต่ผลไม้เนี่ยอ่าเล็กๆนะคะ ประมาณไข่ไก่ นะคะเพราะว่าถ้าโตกว่านี้คือจะโดนแมลงวันทองเจาะแล้ว
ครับ
แม้แต่แมลงผีเสื้อก็เจาะ
ครับ
นะคะ วิธีการห่อนะคะ การห่อเนี่ยเราเน้นที่ปากถุงนะคะ ปากถุงเนี่ยห่อให้ปิดให้สนิทเลยนะคะ นะคะ สวมเข้าไปนะคะ ให้ขั้วอยู่ตรงกลางนะคะอ่าเสร็จแล้วตรงนี้มีลวดคอยอำนวยความสะดวกนะคะ
ครับ
เราก็มัดเลยนะคะอ่ามัดปากถุงนะคะอ่ามัดให้สนิทเลย นะคะ ไม่ให้แมลงเข้าไปได้ แล้วก็ไม่ให้ฝนน้ำฝนนะคะ
ครับ
ไหลเข้าไปมันจะการ เกิดการเชื้อราขึ้นได้นะคะ แต่สำหรับเกษตรกรผู้ส่งออกนะคะ หรือทำเพื่อจำหน่ายก่อนห่อที่สำคัญเลยหลักคือต้องพ่นยาสองตัว
ครับ
ตัวแรกคือ ฆ่าเชื้อรา ตัวที่สองคือฆ่าแมลงนะคะพ่นแล้วก็ทิ้งให้ยาแห้งประมาณห้าชั่วโมง ถ้าในช่วงฤดูฝน
ครับ
นะคะ ก็เพื่อป้องกันว่าไม่ให้ฝนตกมาชะล้างอีกห้าชั่วโมงห่อเลย แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งนะคะ ก็ควรจะเว้นไว้หนึ่งวัน เพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรผู้ห่อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหลักๆ และสิ่งที่จะได้มาเป็นของแถมจากการใช้ถุงห่อก็คือ จุดเด่น
อ๋อ
ค่ะ เรื่องสีผิว
ครับ
ค่ะ เรามาดูนะคะ อันนี้มะม่วงพันธุ์เดียวกัน ชนิดเดียวกันนะคะ อันนี้คือไม่ห่อ อันนี้คือห่อ
ครับ แตกต่างกันชัดเจน
นะคะใช่ค่ะ ราคาก็แตกต่างกันด้วยนะคะ อย่างนี้ถ้าในช่วงของ เอ่อผลไม้ออกมาเยอะๆ ผลไม้ล้นตลาด อันนี้อาจจะเหลือแค่สิบบาท นะคะ แต่ถ้าห่อแล้วอาจจะยังได้ที่สามสิบบาทอยู่
ครับ
แต่ในขณะนี้นะคะ ตัวนี้นะคะซื้อที่สวนของเกษตรกรนะคะ ราคา เจ็ดสิบถึงเก้าสิบบาทต่อกิโล หลังจากที่ห่อแล้ว
ครับ
ค่ะ อันนี้คือคือผลพลอยได้จากการใช้ถุงห่อ นะคะ โดยเฉพาะญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะชอบที่สีผิว เนียนนะคะ เรียบนะคะ สีผิวสม่ำเสมอแบบนี้ค่ะ คืออย่างนี้ไม่สามารถไปญี่ปุ่นได้เลยค่ะ และตอนนี้อันนี้คือพืชเศรษฐกิจของของเกษตรกรไทยเลยค่ะ อันนี้ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลว่าอยากจะให้สนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง เพื่อจะได้มีคุณภาพแล้วก็ส่งออกได้เยอะๆค่ะ เกษตรกรจะได้มีรายได้นะคะ ตัวนี้ใช้กระดาษค่ะ
อ๋อใช้กระดาษ
ใช่ใช่ค่ะ แต่เรามาผ่านกรรมวิธีขั้นตอนหลายๆอย่างด้วยกันนะคะขั้นตอนสำคัญเลยที่จะต้องให้ความสำคัญนะคะ คือเรื่องกันน้ำ
อ๋อใช่ครับ
นะคะเพราะว่าถ้ากันน้ำได้นั่นหมายถึงว่าเวลาเกษตรกรพ่นสารเคมีเข้าไปเนี่ย
ครับมันจะไม่เข้าไป
มันจะไม่เข้าไป อันนี้คือเทคนิคสำคัญ อย่างที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของตัวกระดาษนะคะ
ครับ
จะต้องมีความเหนียวคงทนนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยฤดูกาลฝนเนี่ยมันไม่แน่นอน ถ้าฝนตกลงมาแล้วถุงขาดก่อนที่จะเก็บผลผลิตเกษตรกรก็เสียหาย เพราะฉะนั้นเรื่องความแข็งแรงคุณภาพตรงนี้ต้องให้ความสำคัญด้วยค่ะ
แล้วมันทนแดดได้ได้เหรอฮะมันไม่เปื่อยไม่ขาดเหรอฮะ
ทนได้ ค่ะ ไม่ไม่เปื่อยไม่ขาดเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เกษตรกรจะห่อเอาไว้ ห้าสิบถึงหกสิบ วันนะคะและอย่างที่สำคัญที่ชุนฟงให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของการฆ่าเชื้อ
ครับ ครับ
ฆ่าเชื้อตัวถุงนะคะ ฆ่าเชื้อตัวกระดาษนะคะ เทคโนโลยีตัวนี้นะคะ
ครับ
เวลาที่เกษตรกรนำไปใช้เขาจะไม่มีโรคไปติดให้กับผลผลิตของเขา แต่ถุงตามท้องตลาดทั่วไปเขาไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรใช้แล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยค่ะ
ครับ
ชุนฟงจะผลิตถุงห่อสำหรับผลไม้ทุกชนิดนะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะให้ความสำคัญสำหรับผลไม้นั้นๆ คือข้อสำคัญของเกษตรกรก็จะต้องเลือกให้ตรงกับชนิดของผลไม้ด้วย
ครับ
อย่างตัวนี้ขอแนะนำว่าตลาดบางบางจุดนะคะ เขาต้องการที่จะห่อมะม่วงมหาชนกค่ะ ความสำคัญของมหาชนกคือต้องการแสง เพราะฉะนั้นต้องทำให้แสงเข้าได้เยอะๆค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยให้เขาเกิดการสร้างการสังเคราะห์แสงได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
นะคะค่ะ และกล้วยกล้วยหอม ซึ่งเป็นออเดอร์สำคัญของญี่ปุ่น ปัจจุบันนี้เมืองไทยนะคะ ยังทำนะคะ ไม่ทันออเดอร์ เพราะเรายังไม่สามารถผลิตกล้วยหอมคุณภาพได้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องห่อค่ะ
ครับ
ค่ะห่อห่อทั้งเครือ
อืมห่อหนังเกลือ
ค่ะใช่ค่ะสำหรับเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของการเทคนิคการทำกล้วยหอมนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่บริษัทนะคะ
ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ ค่ะ จะถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกกล้วยของไต้หวันให้
ครับ
นะคะ ซึ่งก็ไต้หวันส่งออกญี่ปุ่นในอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ซึ่งใช้ ถุงห่อนะคะของประเทศไต้หวันทั้งหมดเลย ด้าน ด้านในนะคะ คือที่ประเทศไต้หวันเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของคุณภาพผลไม้นะคะเขาไม่ได้เน้นปริมาณ
อ๋อครับผม
การผลิตในการ ปริมาณแต่ละครั้งมากๆเนี่ยการควบคุมการดูแลอาจไม่ทั่วถึง
ยาก
ทำให้ผลผลิตที่จะได้มาเกรด เอ และสามารถส่งออกที่มีคุณภาพเนี่ยได้น้อย
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะทำเฉพาะที่เขาสามารถดูแลได้จัดการได้
ครับ
แล้วการส่งออกของเขาก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง
ครับ
ค่ะ ชมพู่เห็นไหมคะไม่มีตำหนิเลย
ใช่
สวยมากๆค่ะ ค่ะ องุ่นค่ะองุ่นก็ห่อนะคะค่ะเนี่ย ใช้ถุงห่อทั้งหมดเลยค่ะไต้หวันแม้แต่ผักนะคะประเทศไต้หวันก็ใช้ถุงห่อนะคะอย่างเช่นมะระ ค่ะเพราะว่ามะระก็มีภัยจากแมลงวันทองเจาะเหมือนกัน ค่ะแมลงวันทองเจาะก็จะวางไข่แล้วก็เน่า แตงกวาก็ห่อค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับ ครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
โอ้เนี่ยครับอ๋ออย่างที่บอกเอาไว้ในช่วงต้นรายการเลยครับคุณแจ็ค
ครับ
มะม่วงที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยครับ รับรองว่าลูกใหญ่จริงๆรวมทั้ง
ครับ
องุ่นมีประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่เอามาจากต่างประเทศแล้วก็ปลูกในประเทศไทยแล้วตอนนี้ก็มีการพัฒนาปลูกเป็นไร่รวมทั้งการทำไวน์องุ่นมีมะยมมีชมพู่เยอะแยะไปหมดเลยครับส่วนคุณแจ็คมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม อ๋อครับ อ๋อผมก็ไปเดินชมอะไรมาหลายๆอย่างเลยครับ
เอ้ยจะชมอะไรเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยมีพิรุธแน่
มีทั้งไก่ของกิน
อ่า
ผู้หญิงเอาไม่ใช่ไม่มีไม่มี
โอ้โห
แต่ที่นี่ขอบอกว่าผู้หญิงน่ารักมากเลยนะฮะ
โอ้ผมเห็นด้วยครับคุณแจ็คเป็นมหาวิทยาลัยที่มีอะไรให้ดูทั้งของสวยๆงามๆแล้วก็รวมทั้งทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคุณแจ็ค
ใช่ไปไปใหญ่แล้วครับไปใหญ่แล้วกลับมากลับมา
โอเค โอเคครับวันนี้ครับรายการเกษตรพาลุยของเราเราทั้งสองคนทั้งโอและก็แจ็คหมดเวลาแล้วจริงๆครับน่าเสียดายมากเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่รับรองว่าโอกับแจ็คมีเรื่องสนุกที่จะพาท่านผู้ชมไปดูอีกเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เกษตรพาลุย
มดพวกนี้มดวันนะมดงานมีอายุสั้น แต่ถ้าเป็นราชินีเขามีอายุ
เออครับ
สี่ถึงเจ็ด ปี